พามาลองโอมากาเสะคอร์สใหม่ สิบสาม เมนูอิ่มอร่อยคุ้มค่าแค่คนละ หนึ่งเก้าเก้าเก้า บวกบวกกับ hybrid โอมากาเสะ hand roll ที่ร้าน Sushi Koge รสชาติเอโดมาเอแบบญี่ปุ่นดั้งเดิม เพิ่มเติมคือเมนู hand roll ร่วมสมัย ในคอร์สมีทั้งซึมามิซูชิและของหวาน จานแรกเป็นเอดามาเมะโทฟูกับอิกุระ ต่อด้วยซาชิมิคัตสึโอะรสเข้ม ที่เชฟเผาไฟด้านหนังมาให้แบบหอมๆ ชอบตรงที่มีเมนูหลากหลาย ไม่ได้มีแค่ hand roll ห่อสาหร่าย ชาวานมุชิไข่ตุ๋นเนื้อเนียนนุ่มหน้าหูฉลามกับคาเวียร์นิกิริคำแรกเป็นฮิราเมะกับมะเนงิ เสริมความอูมามิด้วยสาหร่ายแผ่นหอมกรอบย่างใหม่ๆ เชฟจะค่อยๆทำเสิร์ฟให้ทีละคำ เมนูห่อสาหร่ายแนะนำให้รีบกินทันทีจะอร่อยที่สุด คำต่อมาเป็นกุ้งหวานอามาเอบิหน้าไข่แดงโอโบโระผงไข่มันๆช่วยเสริมรสกุ้งได้ดี นิกิริห่อสาหร่ายนี่แค่ warm ๆนะยังไม่ถึง hand roll ของจริง จานนี้เป็นเมนูชิโรมิปลาเนื้อขาว ทอดมากรอบนอกนุ่มใน ราดซอสรสเข้มๆเสิร์ฟแบบ fish คัตสึจะกินเปล่าๆหรือบีบเลมอนเพิ่มก็อร่อยเข้ากัน ตัดรสของทอดด้วยปลาเรนโกไดย่าง เสิร์ฟมาคู่กับข้าวราดน้ำซุปแบบโอชัตสึเคะระหว่างเสิร์ฟแต่ละคอร์ส เชฟก็จะอธิบายวัตถุดิบให้ฟังไปด้วยเพลินๆ ข้อดีของการกินซูชิฝีมือเชฟคนไทยคือคุยกันเข้าใจ สงสัยตรงไหนสอบถามเพิ่มเติมได้ โมนากะไส้ทูน่าสับ สาม ส่วน โอโทโร่ชูโทโร่อากามิ เพิ่มความ creamy แบบพรีเมียมด้วยอังกิโมะและอุนิ ตัดรสด้วยผักดองนาราสึเคะและใบคิโนเมะ คอร์สต่อมาเป็น hand roll ข้าวห่อสาหร่ายของจริง ไส้หูฉลามเทมปุระรสสัมผัสกรุบกรอบ กับอะโวคาโดและมาโยรสหอมมัน คำนี้จะรสเข้มข้น feel แบบ modern หน่อย roll คำสุดท้ายเป็นไส้ทูน่าสับและต้นหอมกับตะกวง เราชอบคอร์สนี้นะกินอร่อยเข้าใจง่าย ตอนจบเขาจะมีบริการถ่ายรูปโพลารอยด์ให้ด้วย ปิดท้ายด้วยซุปใสและก็ของหวานอีก สอง อย่าง เป็นไข่หวานกับไอติม ปริมาณ สิบสาม คอร์สนี่คืออิ่มกำลังดี ใช้วัตถุดิบคุณภาพดีนำเสนอเมนูออกมาได้น่าสนใจ ใครอยากลองโอมากาเสะดีๆคุ้มๆแบบนี้ ตามมาจัดกันได้ที่ร้าน Sushi Koge พิกัดชั้น บี อาคารวานิชวิลเลจถนนพหลโยธิน